สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเปรี้ยวอีกเช่นเคยนะคะ ในวันพฤหัสบดี เวลาดีสองทุ่มตรง กับรายการตัวนี้ดีที่ Global House สาขาพังโคนค่ะ ตัวนี้ดีวันนี้นะคะเปรี้ยวมีสินค้ามาเอาใจ คุณพ่อบ้านแม่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นสินค้าที่อยู่ในห้องครัวนะคะ ที่มีความล้ำสมัยนะคะ ที่เขาคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้การหุงข้าวของคุณเป็นไปโดยเรียบง่ายนะคะ และง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงคุณมีสินค้าตัวนี้ดี ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทีฟาลหม้อหุงข้าวอัจฉริยะนะคะโดยระบบดิจิตอลซึ่งหม้อหุงข้าวตัวนี้นะคะ จะทำให้การที่คุณทำกับข้าวหุงข้าวในทุกๆมื้อนะคะ เป็นไปอย่างเรียบง่ายและก็สะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่อัจฉริยะหลากหลาย นานับประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องของเขานะคะ ที่ออกแบบดีไซน์ให้มีลักษณะของหม้อนะคะ ที่เป็นทรงกลมตัวนี้เลยหม้อของเขามีทรงกลมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบ เอ ไอ อัจฉริยะนะคะ ที่จะทำให้ระบบกระจายความร้อนหรือหมุนเวียนความร้อนเป็นไปแบบทรงกลม ซึ่งตัวนี้จะทำให้ข้าวของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ ด้วยความหนาของเขานะคะ เพียง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะตัวนี้ และหม้อชั้นในตัวนี้นะคะ ก็ยังมีการเคลือบผิวกันติดสี่ชั้นนะคะ เขามีการเคลือบผิวกันติดสี่ชั้น ซึ่งทำให้ข้าวของเราไม่ติดหม้อนะคะ ล้างทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะตัวนี้ ด้วยฟังก์ชันการทำงานของเขานะคะ ที่มีโหมดการทำงานถึง แปด โปรแกรมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดของข้าวขาวนะคะ สามารถปรับที่ปุ่มนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นเมนูหุงด่วนหรือเมนูนึ่งนะคะ ข้าวกล้อง ตุ๋น หรือว่าข้าวต้มหรือน้ำซุปนะคะ เรามีเมนูอุ่นอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็หรือเราจะหุงนานก็ได้เช่นกันค่ะตัวนี้ เราสามารถปรับ control ได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสินค้าตัวนี้ดีที่เรานำมาฝากในวันนี้เรียกว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วในการทำกับข้าวนะคะ ในการหุงข้าวของคุณจะเป็นเรื่องง่ายง่ายมากๆเลยนะคะเรียกว่าควรมีติดบ้านนะคะ สินค้าตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ walk in เข้ามาที่ Global House สาขาพังโคนของเรานะคะ หรือถ้าไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเปรี้ยวฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ผ่านทางช่องทาง YouTube ของ Global House สาขาพังโคนกันด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ สินค้าตัวนี้ดีที่ Global House สาขาพังโคน ถ้าคุณติดตาม อี พี นี้ คุณจะได้รู้จักกับสินค้าว่าเรามีแล้ว หก อย่างค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย บ๊ายบายค่ะ